สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับเทคนิควิธีการกู้คืนรหัสผ่านนะครับ ที่คุณเคยได้ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome หรือ Microsoft Edge นะครับเข้าใช้เว็บไซต์นั้นๆนะครับ แล้วก็มีการกดบันทึกรหัสผ่านให้จดจำเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อวันดีคืนดีคุณเข้าเว็บไซต์มาแล้วพบว่า เว็บไซต์เด้งให้ล็อกอินใหม่ แล้วคุณก็ลืมรหัสนั้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกนะครับมาที่จุดสามจุดนะครับ ที่ด้านบนขวานะครับของเว็บเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ แล้วก็มาที่เมนูการ ตั้งค่านะครับผม จากนั้นนะครับก็มาที่ป้อนอัตโนมัติ แล้วก็มาที่รหัสผ่านนะครับผม คุณจะเจอรายชื่อเว็บไซต์มากมายนะครับ ที่คุณเคยบันทึกรหัสผ่านเอาไว้นะครับ ก็มาพิมพ์หาได้จากตรงนี้นะครับ เช่น ผมหาเป็นเว็บไซต์ ทวิต ดอท ที วี นะครับ คุณก็จะเจอนะฮะ แล้วก็มากดตรงรูปดวงตานะครับ แสดงรหัสผ่านนะครับ แล้วจากนั้นคุณก็กรอกพินนะครับ พินนี้นะครับก็คือพินที่คุณ ได้สร้างเอาไว้กับตัว Microsoft Windows นะครับ อย่างเช่น ของผมเนี่ยก็จะเป็น Windows สิบ อยู่นะครับ ตอนที่ลง Windows ครั้งแรกเนี่ย ก็จะมีให้เชื่อมต่อบัญชี Microsoft นะครับ ก็คือล็อกอิน ด้วยอีเมลของ Microsoft นะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีให้ตั้งพินนะเป็นรหัสผ่านง่ายๆ เหมือนเวลาที่เราไป ใช้กดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือธนาคารนะก็จะมีการใช้รหัสผ่านใช่ไหมพอมาใช้ที่มือถือก็จะมี ให้สแกนลายนิ้วมือหรือแอป นะครับ หรือเข้ารหัส ผ่านแอปนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมากรอกพินนะครับ เพื่อที่จะแสดงรหัสผ่านตรงนี้ได้ อันนี้ผมจะไม่กรอกให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ นะครับผม วิธีการเดียวกันนี้คุณก็สามารถใช้กับ Microsoft Edge ได้ด้วย แล้วก็รวมถึงเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Opera Firefox นะครับผมก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ สำหรับ Microsoft Edge ก็มาตรงนี้ครับผม นะฮะ จุดสามจุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาหาเมนู การตั้งค่านะครับผม คุณก็จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูรหัสผ่านอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ยนะครับ คุณลืมรหัสผ่านเว็บไซต์เว็บไหนนะครับ คุณก็มากดดูได้เลยนะครับ กดลูกลูกตานะครับผม แล้วก็กรอกพินนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ ลืมรหัสผ่านนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่า นำวิธีการนี้นะครับไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ แนะนำว่า ให้ใช้กู้คืนรหัสผ่านของตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า ไป จับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นของคนอื่นนะครับ หรือของสาธารณะแล้วก็มาใช้วิธีนี้นะครับ ผิดนะครับผม ผิดกฎหมายนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืม subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ โอกาสหน้ามีทริปเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวผมก็จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม